เรื่องย่อละคร เงาอโศก มนไทย ชายหนุ่มผู้เพียบพร้อมไปทุกอย่าง เป็นบุตรชายคนเดียวของเจ้าคุณมหัดและคุณหญิงทับทิม มนไทยคบหาอยู่กับวิยดา บุตรสาวของเวทและวิมล ซึ่งคุณหญิงทับทิมอยากให้ทั้งสองมั่นหมายกันก่อนที่มนไทยจะไปเรียนต่อต่างประเทศ วันหนึ่ง ปีเด็กหญิงวัย8 ขวบ แอบโดดรั้วเข้ามาในสวนหลังบ้านมหัทเวศพอดี ปีเห็นวิยดากำลังออดอ้อนมนไทยทำให้ปีอดขำไม่ได้ ด้วยความอาย วิยดาไล่ตีปี แต่มนไทยห้ามไว้ และถามปีอย่างปราณี จนรู้ว่าปีเป็นเด็กกำพร้า อาศัยอยู่กับยายเทียม และแอบเข้ามาเด็ดยอดต้นอโศกไปเป็นอาหาร มนไทยสงสารจึงให้เงินค่าขนมปีไปเล็กน้อย แต่สำหรับปีแล้ว เงินจำนวนนั้นมีค่ามหาศาล และความมีน้ำใจของมนไทยก็ตราตรึงอยู่ในความทรงจำของเธอว่า เขาเป็นผู้มีพระคุณของเธอ เจ้าคุณมหัดเป็นชายเจ้าชู้ มีอนุภริยาหลายคน หนึ่งในนั้นคือนวลแม่ของนุชา ส่วนอีกคนคือละม่อม มีลูกติดคือลัคนา ด้วยความกลัวลัคนาจะจับมนไทย คุณหญิงจึงคอยจับผิดลัคนา จนคุณเจียนซึ่งเป็นทั้งแม่บ้านใหญ่ และเพื่อนสนิทของคุณหญิงทับทิม ต้องเตือนมนไทยให้อยู่ห่างๆลัคนา แต่มนไทยไม่ได้สนใจ เพราะเขาคิดกับลัคนาแค่พี่น้อง วันหนึ่ง วิยดาขับรถชนยายเทียมถึงแก่ความตาย ทำให้ครอบครัวเวทและวิมลรับปีไปอุปการะ และตั้งชื่อใหม่ว่าปิยฉัตร แต่ปีก็ยังเป็นเพียงเด็กรับใช้ในบ้าน มีเพียงวิภาวันน้องสาวของวิยดาคนเดียวที่สงสารปี วันที่มนไทยจะเดินทางไปเรียนต่อ ปีวิ่งตามไปมอบผ้าเช็ดหน้าปักชื่อมนไทยให้เป็นของขวัญ มนไทยจึงหยิบเอาดอกอโศกที่ร่วงกับพื้นส่งให้ปีเป็นของตอบแทน หลังจากนั้น เวทถูกย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการที่เชียงใหม่ ทำให้ปีต้องย้ายตามไปด้วย ส่วนบ้านมหัทเวชก็เงียบเหงา เพราะความสัมพันธ์ของแม่ลูกเกิดแตกหัก คุณหญิงทับทิมเอาแต่นั่งร้องไห้เสียใจ ผสมกับความอาลัยคิดถึงที่ลูกชายไปเรียนต่อเมืองนอก หลายปีต่อมา ปี่ซึ่งเติบโตเป็นสาวสวย และมนไทยก็เรียนจบ จึงส่งข่าวมาบอกเกื้อ ลูกพี่ลูกน้อง และเป็นหมอประจำตัวคุณหญิงว่ายังไม่กลับเมืองไทย จนกว่าจะมีพร้อมทุกอย่างแล้ว กลับไปแต่งงานกับวิยดาเท่านั้น ทางด้านวิยดากลายเป็นสาวเปรี้ยวที่สุดในเชียงใหม่ เธอลืมมนไทยไปหมดแล้ว และมีเป้าหมายจะจับพ่อเลี้ยงพงอิน ในขณะที่มนไทยยังเขียนจดหมายรักมาหาวิยดาอยู่เสมอ โดยหารู้ไม่ว่า ปี่เป็นคนคอยตอบจดหมายแทนในนามของวิยดา แล้วยังมีผ้าพันคอ เสื้อไหมพรมที่เกิดจากฝีมือของปี่ส่งไปให้มนไทย วิยดาคอยตามตื้อพงอินไม่ลดละ แต่พงอินไม่สนใจ เพราะในใจของเขามีแต่แม้นวาดคนรักเก่า พงอินสนิทสนมกับปี่ พอรู้เรื่องของเขากับแม้นวาดดี วิยดาหมั่นไส้ที่พงอินสนใจปี่มากกว่า เธอจึงคิดหาทางกำจัดปี่ พอดีกับที่คุณเจียนเขียนมาขอตัววิยดาให้ไปดูแลคุณหญิงทับทิมที่อาการทรุดหนัก วิภาวันเลยเสนอให้คุณวิมลส่งปี่ไปแทนวิยดา คุณวิมลเห็นดีเห็นงาม เพราะไม่อยากให้ลูกสาวต้องไปลำบาก ปี่จึงได้เดินทางกลับไปบ้านมหัทเวศอีกครั้ง คุณหญิงจำปี่ไม่ได้ และเรียกปี่เป็นวิยดาทุกคำ คุณเจียนจึงให้ปี่รับว่าเป็นวิยดาไป เพื่อสุขภาพของคุณหญิง ปี่ยอมทำตามด้วยความสงสาร และเฝ้าดูแลคุณหญิงอย่างเอาใจใส่ เกื้อจึงพลอยเข้าใจผิดไปด้วยว่าปี่คือวิยดา จึงรีบไปบอกมนไทยว่าวิยดาคอยดูแลคุณหญิงที่ป่วยหนักจนอาการดีขึ้น ทำให้มนไทยยิ่งซาบซึ้งในความดีของวิยดา เขาตัดสินใจกลับเมืองไทยทันที เพื่อไปหาผู้หญิงแสนดีของเขา แต่แล้วเขากลับได้เจอหน้าปี่ มนไทยโกรธมากที่ปี่แอบอ้างเป็นวิยดา แม้คุณเจียนจะบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดของคุณหญิงเอง และสาเหตุที่ปี่ต้องมาดูแลคุณหญิง ก็เพราะวิยดาไม่ยอมมา แต่มนไทยก็ยังไม่เชื่อ คุณหญิงดีใจมากที่มนไทยกลับมา จึงอยากให้มนไทยกับวิยดาแต่งงานกัน ยิ่งทำให้มนไทยเข้าใจผิด คิดว่าปี่ฉวยโอกาสที่จะได้แต่งงานกับเขา เรื่องราวความรักของปี่กับมนไทยจะลงเอยอย่างไร ติดตามชมได้ในละคร เงาอโศก ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 7 กันยายนนี้